Stoner. What up? And I'm in love with Benjamin Frank.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเฮ้ยมันซ้ำมันซ้ำมันเดิมมันเดิมซึ่งก่อนจะเข้าคลิปนะครับก็จะมีของมารีวิวให้คุณผู้ชมเนี่ยดูก่อนครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีไอเทมชิ้นไหนเข้ามาในเซิร์ฟกันบ้างนะครับผมอ่ะไอเทมชิ้นแรกครับก็คือกอซ่าโกลเด้นนะฮะซึ่ง skin ปืนนี้นะครับคุณผู้ชมก็ damage บวกหนึ่งระยะบวกสองแล้วก็ magazine ลบหนึ่งนะฮะก็จะเป็นกอซ่านะครับผมสำหรับปืนตัวนี้ฮะส่วนตอนถือครับก็จะเป็นหน้าตาสีเหลืองสีทองแบบนี้เลยนะฮะสวยอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปิดอันนี้ให้ดูแล้วกันนะครับโอเคนี่เจอแล้ว นี่นะครับผมมันก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์เสียงแบบคำรามอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่แบบนี้เลย อ่าอันนี้ก็เป็นไอเทมชิ้นแรกนะครับผมที่จะเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมโอเค ส่วนไอเทมที่สองฮะก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะฮะคุณผู้ชมนี่ผมสุ่มไปนะผมใส่ชุดนี้สุ่มไปนะมีคนบอกว่าเฮ้ยชุดนี้เข้าแล้วชุดนี้เข้าแล้วเต็มเลยครับผมก็เป็นชุดนี้นะฮะ นี่นี่ดูดูข้างหลังครับโคตรเท่ฮะคุณผู้ชมส่วนต่อมาครับก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะฮะเหมือนชุดผู้หญิงเลยนะครับผมแต่ว่าในความคิดผมนะ ชุดผู้หญิงจะสวยกว่าชุดผู้ชายอันนี้ความคิดความคิดส่วนตัวเลยดูดิที่แขนมีลายสักด้วยซึ่งชุดตัวนี้ครับก็ชื่อว่า Evil Slayer ฮะโอเคประมาณนี้ไอเทมต่อมาครับผมก็จะเป็น Ice Wall ฮะซึ่ง Ice Wall ตัวนี้ครับผมก็จะมีรูปหัวกะโหลกนะฮะแล้วก็มีปีกด้วยนะครับผม ส่วนตอนถือก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ใครที่อยากได้ไอเทมชิ้นไหนเนี่ยก็สามารถเก็บตังค์ไว้รอได้เลยนะครับผมก็จะเข้าในเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะฮะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะเข้าเรื่องเลยในณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีคุณผู้ชมบางท่านก็ยังชอบเล่นโคโน่อยู่บางท่านก็ไม่ชอบเล่นโคโน่เลยหรือว่าบางท่านเนี่ยไม่ชอบโคโน่เลยก็มีนะครับคุณผู้ชมซึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยก็เล่นโคโน่กันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยครับผมแต่พอมา สองพันยี่สิบสอง ปุ๊บเนี่ยคนที่เล่นโคโน่เนี่ยห่างหายไปครึ่งเซิร์ฟเลยทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่า GM ทำผู้เล่นหลายรายนี่เจ็บจี๊ดเลยนะครับคุณผู้ชมจะเล่นตัวละครไหนดีก็เครียดซีเรียสกันเป็นแถบฮะแม่ GM สุดจริงมามาต่อที่โคโน่ปัจจุบันกันบ้างครับซึ่งข้อดีของโคโน่ patch ปัจจุบันนะครับผมอันดับแรกเลยนะฮะเมื่อเราเจอคู่ต่อสู้แบบนี้ครับผมเราก็สามารถจะกด skill โคโน่ เพื่อที่จะดูเชิงกันได้นะครับผม เป็นไงดูไปเรื่อยนะครับ หรือว่าจะเป็นช็อตนี้ก็เช่นกันครับผมกดโคโน่ดูเชิงกันไปเรื่อยฮะ
เอ้าโดนระเบิด
แม่นี่มันข้อดีจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ไม่ต้องมามียาไม่เจ็บ
ข้อดีโคโน่ต่อมาฮะเมื่อเราเจอคู่ต่อสู้หลายๆคนพร้อมกันแบบนี้ฮะเราก็สามารถที่จะกด skill โคโน่ เพื่อที่จะกัน damage ได้หลายๆทุกทิศทางนะครับเอออันนี้คือข้อดีเลย หรือว่าจะเป็นเคสนี้เช่นกันครับ เจอคู่ต่อสู้หนึ่งคน สองคน ยังไม่หมดฮะคุณผู้ชม กด skill ไว้เผื่อเลย และสุดท้ายและนี่ก็คือสามคนครับคุณผู้ชม และนี่นะคือข้อดีของโคโน่ครับผม กด skill เพื่อที่จะดูเชิงคู่ต่อสู้ได้หลายๆคนนะครับผม บางคนก็เจาะบางคนก็ไม่เจาะบางคนก็ไม่ทำอะไรเลย หรือว่ายืนดูเฉยๆก็มีนะฮะ ข้อดีต่อมาฮะ เมื่อเราเจอคน snap นะครับผม เราก็สามารถที่จะกด skill กันการ snap ของฝั่งตรงข้ามได้นะฮะคุณผู้ชม หากว่าใครเล่นแล้วไม่ชัวร์เนี่ยก็สามารถกดโคโน่เพื่อที่จะกันการ snap ได้นะครับผมก็เล่นเอาชัวร์เนาะสำหรับคนที่เล่นโคโน่นะครับ ข้อดีของโคโน่ต่อมาฮะ เมื่อเรา เอช พี น้อยอย่างนี้ใช่ไหม ตามด้วยกด skill แล้วก็พันยา เราก็สามารถที่จะพันยาหนึ่งกล่องได้เต็มพอดีนะครับผู้ชมดูฮะนี่ฮะ ผมไม่ได้เอา skill ของแม็กซิมมานะครับคุณผู้ชม ก็สามารถพันยาในวงโคโน่ให้เสร็จได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าพูดถึงเรื่องการชุบนะฮะ ในเวลาที่เรากดโคโน่แล้วชุบใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะชุบเพื่อนเนี่ยให้ลุกได้เลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งพูดง่ายๆเลยฮะ คือเราสามารถชุบเพื่อนจนลุกได้ก่อนวงจะแตกนะครับ แม่ดีจริงๆ ข้อดีของโคโน่ต่อมาครับผม เมื่อเราเล่นเสียจังหวะหรือว่าเราติด stun อะไรอย่างนี้นะครับผม เราก็สามารถที่จะแก้ทางด้วยการกดโคโน่ได้นะครับ เออ ประมาณนี้ ชิวๆครับ ข้อดีของโคโน่ต่อมาฮะ เมื่อเราถูกยิงหลังใช่ไหม เราก็สามารถที่จะกดโคโน่กัน damage จากด้านหลังในขณะที่เราวิ่งหนีได้นะครับคุณผู้ชม หรือว่าจะเป็นช็อตที่แบบว่าเรากำลังวิ่งหนีคู่ต่อสู้หลายๆคนอยู่นะครับ เราก็สามารถกดโคโน่วิ่งหนีเพื่อที่จะกัน damage จากด้านหลังได้นะฮะ ข้อดีต่อมาครับผม ถ้าหากว่าเราเล่นเป็นแล้วเล่นเก่งแล้ว หรือว่าเล่นโคโน่ patch ใหม่จนชินแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเล่นโคโน่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคุณผู้ชม เป็นไง เวอร์ เวอร์ คำแต่ละคำเนี่ยเวอร์ตลอดนะครับคุณผู้ชม
First blood. Ace.
หากว่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นโคโน่ patch ใหม่เป็นแล้วเล่นแบบจนชินแล้วเนี่ยว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเฟี้ยวเลี้ยวเองนะฮะคุณผู้ชมครับ แม่ กดโคโน่แม่ยิงไม่เข้าม้วนตัวหนึ่งทีกลับไปยิงใหม่ ปั๊บปั๊บ ปึ๊บติด ice wall ปั๊บปั๊บโคโน่หายใต้ ice wall ครับ ตั้งให้มิดชิดเลย โดดสับโป๊ะโป๊ะ ชิวๆครับคุณผู้ชม เป็นไง ง่ายๆสบายๆครับและสุดท้ายฮะ ตามด้วย ลัดคิว เป็นไงเกินไปหรือเปล่า แม่ เรื่องลัดไว้ใจผมมาฮะต่อมาก็มาถึงเรื่องที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ยรอคอยครับผมก็คือเทคนิคโคโน่ patch ใหม่หรือว่า patch ปัจจุบันนั่นเองครับผมอ่ะมันจะมีแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เทคนิคที่หนึ่งครับผมก็คือการม้วนโคโน่นั่นเองฮะพูดง่ายเลยคือกดโคโน่แล้วก็ม้วนตัวนั่นแหละครับง่ายสุดแล้วฮะ อ่ะประมาณนี้ หรือจะม้วนโคโน่เฟี้ยวๆแบบนี้เลยฮะ
ซ้ายซ้ายซ้ายลึกลึกลึก ที่นั่นหลง ที่นั่นคือไป
หรือจะเป็นช็อตที่แบบว่าม้วนโคโน่แบบ สามหนึ่ง เลยนะครับ
เย้ เพื่อนโคตรตึง
ตัวเองอยู่เพื่อนมันจะตัวเองอยู่
ใครเป็นตัวเองอ่ะ
ผู้ชมทางบ้านคิดว่าผมชนะใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่นะฮะ สองก็คือการ snap โคโน่นั่นเองครับผม ซึ่งการ snap โคโน่นะฮะ เราก็ต้องกดโคโน่ก่อนนะครับ กดโคโน่แป๊บ ซึ่งตอนที่เรา snap โคโน่เนี่ย เราก็ต้องเดินออกขวาแล้วก็ยิงนะครับคุณผู้ชม เดินออกขวาแล้วก็เข้าซ้ายนะครับ เออ อันนี้ขอย้ำเลยนะฮะ
อย่ามองหน้าพี่น้อง
หรือว่าจะ snap แบบเดิมๆแบบนี้ฮะ นี่สบายๆครับคุณผู้ชม ซึ่งหลายๆช่องเนี่ยน่าจะทำคลิปโคโน่กับ snap โคโน่ไปหลายช่องแล้วนะฮะ แต่ว่าอันนี้ผมก็เพิ่งมาทำนะครับผม หวังว่ามันคงไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะฮะ เออทำเก็บไว้อย่างน้อยก็ในช่องผมเนี่ยมันก็มีนะครับ แม่ เทคนิคต่อมาฮะก็คือการกดระเบิดโคโน่นั่นเองครับผม อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องกดโคโน่ก่อนใช่ไหม แล้วตามด้วยกดระเบิดจับเวลาครับ พอใกล้ถึงเวลาแล้วเนี่ยเราก็เดินออกจากโคโน่ตามด้วยโยนไปฮะก็ขออธิบายนิดนึงฮะ ในระหว่างที่เรากดชาร์จในโคโน่ใช่ไหม มันจะไม่มีใครมายุ่งกับเราเลยเว้ย ในระหว่างที่เราอยู่ในโคโน่นะครับผม นอกจากว่าจะมีฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งเข้าชาร์จในโคโน่เท่านั้นนะครับผม อ่ะ ต่อมาครับ ในระหว่างที่เรากดโคโน่ใช่ไหม แล้วเรากดชาร์จจับเวลานะครับ ก่อนที่เราจะโยนเนี่ยเราก็ต้องเดินถอยหลังนะครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าเราเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราจะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงได้นะฮะ เออ อันนี้ก็ขอย้ำเลยว่าก่อนที่คุณจะเล่นระเบิดหรือว่าโยนระเบิดเนี่ย คุณก็ต้องเดินถอยหลังเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาสรอดนะฮะ
มาแล้วเพื่อน
เทคนิคสุดท้ายครับผมก็คือการเปิดโคโน่ลอกศัตรูนะฮะ หรือว่าลอกคู่ต่อสู้นั่นเองครับคุณผู้ชม สมมติว่าเรากดโคโน่ใช่ไหม อ่า มันจะมีคู่ต่อสู้บางคนเนี่ยใจสู้เว้ย วิ่งเข้าโคโน่ เข้ามาใส่กับเราในโคโน่เลยเว้ย อะไรอย่างงี้นะครับผม ก็สามารถล่อให้คู่ต่อสู้เนี่ยเข้ามาในวงของเราได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับผม ก็มีหลายคนนะครับที่ทำแบบคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ สมมติว่าเราเปิดโคโน่ใช่ไหม เราก็สามารถที่จะม้วนโคโน่ได้อีกต่างหากนะฮะ เออ อันนี้คือเพิ่มเติมนะ และสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ สมมติว่าเรากดโคโน่ใช่ไหม มันสามารถทำให้คู่ต่อสู้บางท่านหรือว่าบางคนเนี่ยชะงักไปชั่วคราวได้เลยนะครับผม อ่า อันนี้คือการล่อคู่ต่อสู้นะครับ หรือว่ากดโคโน่แล้วชะงักแบบนี้ครับ ถึงกับเดินกลับไป snap เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ trick ที่ผมรู้เทคนิคที่ผมรู้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะฮะถ้าหากว่ามี trick ใหม่อะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้เนี่ยฝากกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์มากก็น้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็กลับสวัสดีทุกคนนะครับ